อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วันฟ้าใสนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่มี Ranger ใหม่ออกมาแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็แปลกตาหน่อยนะก็คืออาจจะเห็นมี auto clicker นะครับผมอยู่ข้างๆนะอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่า ผมก็กำลังแข่งวิ่งกันอยู่นะครับแต่ว่าคลิปวิ่งนะครับผมจะทำเป็นคลิปถัดไปนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำ คลิปเกี่ยวกับแนะนำตัวละครก่อนนะครับ ไปที่สะสมก่อนนะครับผม รอบนี้นะครับก็เป็นตัวละครที่แบบว่าออกมาดูน่ารักฟุ้งฟิ้งดีนะครับผมแต่ว่าหน้าปกคลิปนะครับไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะว่าเริ่มต้นมานะครับก็ยังไม่มีหน้าปกคลิปพอที่จะทำเป็น รูปหน้าของตัวละครใหม่ได้เลยนะครับนอกจากที่เริ่มต้นมาปุ๊บเขาจะเขียนว่าเพิ่ม Ranger ใหม่ขึ้นมานะครับผมอันนั้นก็คือแบบว่าเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็ ไปดูกันตัวแรกกันก่อนนะครับผมผมให้ดูตัว ธาตุแสงธาตุมืดก่อนละกันนะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับผมรอนทาโกยากินะครับเป็น Ranger ธาตุมืด สายว่องไวนะครับใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับผม อันนี้อยู่ในแค่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเท่านั้นนะครับผมอ๋อหนึ่งเลเวลหนึ่งนะครับส่วนสี่ร้อย ร้อย ร้อยส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผม ความเร็วในการโจมตีปกตินะครับความเร็วในการเคลื่อนที่ช้านะครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูด้านในกันที่หลังนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้อาจจะแปลกตาหน่อยนะครับที่ผมมาเล่นแบบนี้ให้ดูนะครับผม skill แรกนะครับได้เลยรอสักครู่นะครับผมทำอาหาร ที่ขายในงานเทศกาลสร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกนะครับเพิ่มความเร็วในการโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สิบ วินาทีแล้วก็ เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นโจมตีในพื้นที่ สิบ วินาทีนะครับ ข้อมูลตรงนี้ยังไม่รู้นะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูในเลลิโก้เลยนะ <coughs> ก็เดี๋ยวหันไปยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ skill ที่สองนะครับปิดร้าน ใช้ได้เมื่ออัปเกรดเป็นขั้น hyper แล้วเท่านั้นนะครับ <coughs> ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงัก สี่ วินาที โจมตีเฉพาะ unit บินนะครับอันนี้เขียนเขียนเขียนไว้เลยนะครับว่าโจมตีเฉพาะ unit บินนะ ก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีนะครับผมโจมตีเฉพาะ unit บินแต่ว่าค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะครับ มีทำให้ชะงักด้วยนะครับผมก็ สำหรับใครที่แบบว่า ยังไม่มีนะครับผมสามารถหาซื้อได้เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวทำให้ สายบินชะงักได้นั่นเองนะครับผม อ่ะไปต่อกันเลยนะครับ อ๋อผมเผลอบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับร่างของ Hyper นะครับผมอันนี้ก็ขอโทษไปด้วยนะครับ อ่าร่าง Hyper นะผมก็คือ <coughs> แร่นะครับจะลดลงมา เหลือแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ อันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้นะครับเขียนว่าสกัดกั้น unit บินนะครับผมก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความแม่นยำแล้วก็เพิ่มความแม่นยำของทักษะนะครับ ส่วนความสามารถตรงนี้ก็คือ สามารถที่แบบว่าพอตายปุ๊บนะครับก็เข้าข่ายว่าตายจะเนี่ยจะมีพลังขึ้นมาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill เหมือนเมลิโอดัสเลยนะครับผมซึ่งก็พอได้ ได้เห็นว่าตายปุ๊บนะครับผมก็จะอัพ เลือดมาให้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ตายยากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนลอนตัวนี้ชื่อว่าลอน ร้านแผงลอยนะครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนะ <coughs> ตัวที่สองนะครับก็คือ แอลลี่เพนกวินนะครับเป็น Ranger ธาตุน้ำสายไหวพริบใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ช้านะครับโจมตีก็ช้านะครับผม อ้อผมลืมให้ดูตัวตัวตัวเก่าไปนะผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆให้ดูกันอีกทีนะผมเดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูตัวแรกอีกทีนะครับเพราะว่ารายละเอียดผมลืมบอกไปนะครับผม <coughs> skill หนึ่งนี้นะครับ ของเพนกวินนะครับผมก็คือ น้ำแข็งใส ผลไม้นะผม น้ำแข็งใสที่มีไม้ที่มีผลไม้อยู่ข้างบนนะครับผมมีผลลัพธ์ด้านบวกให้แก่พรรคพวกนะครับก็คือ สร้าง barrier สามวินาทีนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีก็ถือว่าดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม skill ที่สองนะครับก็คือ Ice Cannon นะครับผมสร้าง โจมตีศัตรูด้วยปืนใหญ่น้ำแข็งนะครับสร้างผลลัพธ์ด้านลบแก่ศัตรู ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรู ยกเลิกฟื้นฟูพลังชีวิตแบบต่อเนื่องอันนี้เรียกได้ว่าคุ้มเลยนะครับผม <coughs> ตัวเดียวเนี่ยยกเลิกไปตั้งสามอย่างนะครับมียกเลิกอมตะยกเลิก buff แล้วก็ยกเลิก ฟื้นฟูเลือดนะครับ เป็นอะไรที่โกงมากๆเลยครับผม <coughs> อ๋อหลุดมานะครับผม ครับ ไปต่อที่ร่างของ Hyper นะครับ แอลลี่วอลลัสนะครับผม ใช้แร่ลดลงมานะครับก็เหลืออยู่แค่ เก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ส่วน skill สาม <coughs> ก็จะมีค่าเปลี่ยนแปลงดังนี้นะครับผมก็คือ ค่าความเสียหายจาก สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมาเป็น สามพันเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าอื่นๆก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่มีค่าอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมเพราะว่าไม่ได้มีเวลาบอกเพิ่มนะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมก็คือ ทำให้ stun การออกตัวนะครับ มันไม่เหมือนกับการที่แบบว่า เพิ่ม cooldown ของตัว Ranger นะครับผม แต่ว่าตรงนี้ cooldown ของ Ranger เนี่ยจะถูก stun ไปนะครับทำให้ ประมาณ สามถึงสี่ วินะครับผมที่จะไม่ออกตัว Ranger นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โกงมากนะครับ แต่ข้อเสียของตัวนี้นะครับผมมีแค่ข้อเดียวเองก็คือเขาโจมตีช้านั่นเองนะครับ อ่ามาดูรายละเอียดกันก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะย้อนไปที่ตัวของรอนใหม่นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นสายโจมตีเวทนะครับผม อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะครับ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยสาม นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ ห้าสิบแปด ถือว่าช้ามากจริงๆครับ <coughs> ส่วนระยะโจมตีอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เนี่ย ถือว่าอยู่ระยะกลางๆนะครับ เพราะว่าถ้า สี่ร้อย ขึ้นไปถือว่าระยะค่อนข้างจะไกลนะครับผม ระยะ splash หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แรงโจมตี critical หนึ่งร้อย ผมจะพูดเฉพาะตัวที่แบบว่ามันมีผลจริงๆนะครับผม อย่างที่มีมีค่าตัวเลขนะครับ ถ้าเลขศูนย์นี่คือแบบก็บอกว่าศูนย์เลยนะครับ อัตราการหลบหลีกศูนย์นะครับ อัตรา critical ก็ศูนย์ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการออก skill นะครับอ๋ออัตราการหลบ skill เป็นศูนย์ อัตรา ความแม่นยำของทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน ยี่สิบ ส่วน cooldown สิบสาม วินาทีนะครับ อ่ะย้อนไปที่รอนใหม่นะครับผม ความสามารถของรอนนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน นะครับผม ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน นะครับ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ความเร็วในการเคลื่อนที่ หกสิบสอง ก็ถือว่าไม่เร็วเท่าไหร่นะครับผม น่าจะเรียกว่าปกติหรือช้าเลยนะครับ ระยะโจมตีถือว่าอยู่ในระยะกลางๆนะครับผม สองร้อยแปดสิบ นะครับ อัตราการติด critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรงโจมตี critical สามร้อย อัตราการหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบ การหลบ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราความแม่นยำของทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill ศูนย์นะครับ ส่วน cooldown ก็ สิบสาม วินั่นเองนะครับผม อ่า ไปต่อกันที่ตัวสุดท้ายกันนะครับ แซลลี่ ช็อกโกบานาน่านะครับผม เป็น Ranger ธาตุไม้สายพลัง <coughs> ใช้แร่อยู่ที่ หนึ่งพัน กับ ยี่สิบ นะครับ งั้นอันนี้ผมขอเลือกเป็นรายละเอียดก่อนเลยนะกันนะครับผม ไม่งั้นผมจะลืมอีกนะครับ ค่าพลังโจมตีนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ้อ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะครับ ค่าพลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน ก็ถือว่าสูงอยู่นะครับ ความเร็วในการโจมตี หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ เก้าสิบเอ็ด ระยะโจมตี แปดสิบ นะครับ อัตราการติด critical ศูนย์ แรงโจมตี critical หนึ่งร้อย นะครับ อัตราการหลบหลีก ศูนย์ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการใช้ skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบ skill ศูนย์ อัตราความแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้าน skill สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน cooldown ก็ เก้า วินาทีนะครับ <coughs> มาดูที่ skill หนึ่งกันบ้างนะครับ กังหันอมยิ้มผลไม้นะครับผม หมุนอมยิ้มผลไม้เหมือนกังหันนะครับ เพื่อโจมตีศัตรู สร้างความเสียหายด้านลบนะครับ ยกเลิกอมตะของศัตรู สาม วินาทีนะครับ <coughs> สร้างความเสียหาย สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรู อันนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่ากี่วินะ แล้วก็โจมตีทำให้กระเด็นถอยหลังนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโหดอยู่นะครับผม แล้วก็อันต่อไปนะครับ ก็คือ skill ที่สองครับผม ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ ถ่ายรูปเซลฟี่เก็บเป็นความทรงจำ เพื่อสร้างผลลัพธ์ด้านบวกแก่พรรคพวกนะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่ สี่ วินาที ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อวินาทีเป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันที่ร่าง hyper กันนะครับ ร่าง hyper เนี่ยจะชื่อว่าแซลลี่อมยิ้มผลไม้นะครับ ใช้แร่อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ นะครับผมถือว่าแร่ค่อนข้างน้อยนะครับ <coughs> ขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะครับผม ก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ สร้าง barrier ในพื้นที่ สาม วินาที อันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าไม่ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าน้อยมากครับผม ก็คือแวบเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะหายไป แล้วก็จะมีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตต่อวินาทีเป็นเวลา สาม วินาที อันนี้ก็น้อยเช่นกันนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าช่วยอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับผม แต่สิ่งที่จะช่วยได้มากก็คือการฟื้นพลังนะครับ ก็คือหลังจากที่ตายปุ๊บก็จะฟื้นมาทันที แล้วก็มีค่าพลังชีวิตเพิ่มอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเมดิโอดัสเป๊ะเลยครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดู buff กันก่อนครับผม รอบนี้เป็น buff ของ ตัวละครเดือนนี้แล้วนะครับผม ก็คือสำหรับท่านใดที่แบบว่า ยังเป็นตัว buff ของเดือนที่แล้วอยู่นะครับผม ก็คือสายบินนะครับ ก็คือแบบว่าช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็อย่างนั้นเลยครับผม เพราะว่าตอนแรกผมก็สงสัยอยู่นะครับว่าทำไมนะครับผม ตัว buff เนี่ย ตอนแรกๆที่ผมวิ่งอยู่นะครับ มันอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าๆนะครับผม ตอนเนี้ย จริงๆมันต้องขึ้นไปเยอะกว่านี้นะครับผม แต่ว่าพอมี Ranger เดือนนี้เข้ามาปุ๊บนะครับผม เอ่อ ตัว buff ของสายบินเนี่ยหายไปทันทีนะครับ ก็เลยแบบว่างงๆนิดนึงนะครับผม แต่ถ้าถามว่าอยากสุ่มไหม ก็อยากสุ่มอยู่นะครับ แต่ว่า รูบี้ไม่พอนะครับ เพราะว่าถ้าผมสุ่มตอนนี้นะครับผม เดือนหน้าที่เป็นตัว limited เนี่ย ผมจะไม่มีใช้นั่นเองครับผม ก็ สำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากสนับสนุนผมนะครับ ก็ฝากกันกดไลค์กับ Subscribe กันเยอะๆนะครับผม แล้วก็ถ้าจะกดกระดิ่งด้วยก็ดียิ่งขึ้นเลยนะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนผมได้มากเลยครับผม ก็อยากให้กดกันเยอะๆนะครับ ผมก็จะได้มีรายได้เพิ่มเข้ามาไวๆนะครับผม ก็จะได้มาสุ่ม ให้ผู้ชมได้ชมกันเยอะๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนิดนึงนะครับผมสำหรับกาชานะครับ ก็อันนี้เขียนไว้แล้วนะครับผมว่า Ranger ใหม่ประจำเดือนมกรานะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสได้รับแซลลี่และรอนนะครับผม ก็สำหรับท่านใดที่แบบว่าอยากจะให้ผมสุ่มเนี่ย เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูเลยละกันนะครับผม ก็คือไม่ต้องหวังเอาเดือนหน้าแล้วนะ <coughs> ก็เดี๋ยวผมสุ่มให้ดูกันเลยละกันนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ ขอดูเวลานิดนึงนะครับ ก็ สิบสี่ นาทีแล้วเนาะ เดี๋ยวผมสุ่มให้ครบหมดทุกตัวเลยละกันนะครับ ก็คือหมดแค่ไหนแค่นั้นครับผม <coughs> เพราะอย่างน้อยนะครับ ผมก็จะได้ยังยังยังได้บัฟโผล่ออกมาบ้างนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุ่มในครั้งที่สิบเลยละกันนะครับ ตอนนี้พยายามหาตัวบัฟเพิ่มอยู่นะครับผม อย่างน้อยคือถ้ามีสองตัวก็ยิ่งดีนะครับ อ่า ได้มาแล้วครับผม สุดยอดเลยนะครับ กำลังอยากได้อยู่พอดีครับผม ขออนุญาตเลยแล้วกันนะครับ <coughs> ได้ตัวสายพลังมาก็ถือว่าถึกมากขึ้นแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ บัฟเดือนนี้เป็นสายธาตุไม้ด้วยนะ เอ้ย สายธาตุน้ำด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาไปลงกันเลยนะครับ เอาให้แบบว่า <coughs> เอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตั๋วนะครับ สุ่มครั้งแรกก็ได้ทันทีเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมก็จะหาเวลาไปทำบุญนะครับผม ส่งให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าท่านหลายๆท่านที่แบบว่า ช่วยดลบันดาลให้ผมได้ตัวบัฟของเดือนนี้ด้วยนะครับผมอย่างน้อยคือถ้าได้ตัวแซลลี่มาอีกตัวหนึ่งก็จะดีมากๆเลยนะครับ ต่อกันเลยครับผม อันนี้ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นธาตุแสงนะครับผม ไม่น่าจะได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่าถ้าได้ก็จะได้ดีมากๆเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ <coughs> อ่า ไม่ออกนะครับผม ไม่เป็นไรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ <coughs> อ่า ไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวลองดูตู้อื่นดูนะครับ ว่าจะออกหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ก็คือไม่แน่ใจนะครับ <coughs> อ่า มาดูตัวนี้บ้างนะครับผม เป็นเซนเจอร์ท่านไหนเอ่ย ท่านน้ำนะครับ ขออนุญาตดูอีกรอบนึงนะครับผม ผมจำระยะเขาไม่ได้นะครับ ระยะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวจะเอาตัวนี้กันนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ เมื่อสักครู่ตั๋วประมาณเท่าไหร่ อันนี้ผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณ หกสิบ หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อ่า ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ <coughs> รอบนี้อาจจะเพิ่มเวลายาวไปนิดนึงนะครับผม อันนี้มารอสุ่มตัวดีกว่านะครับ เป็นสุ่มข้างบนแล้วกันเนาะ เผื่อบางทีแบบว่าได้ตัวแสงมาเนี่ย ผมก็จะได้ไม่ต้องไปหาเสียเวลาเพิ่มตอนอื่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมจะได้ได้ตัวที่แบบว่า เอาไว้สำหรับฆ่าตัวธาตุบินโดยเฉพาะนะครับผม สายบินโดยเฉพาะนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วกันนะครับ ถ้าได้ธาตุแสงมาตอนนี้เลยนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ อ่า ไม่ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันนี้อาจจะเลยเวลาไปถึง ยี่สิบ นาทีได้นะครับผม เหมือนมนจะไม่ขังแล้วนะครับ เพราะว่าธาตุแสงนี่ค่อนข้างจะได้ยากเป็นพิเศษนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ถ้าแสงนี่คือถ้าสมมุติกับว่าไม่ได้รอบนี้นะครับผมก็คือต้องไปรอเอารอบที่แบบว่าผมมีตังค์ใช้จริงๆนะครับ โอ้ ได้กบมาด้วยนะครับ ถ้าได้กบอย่างนี้แปลว่ามีสัญญาณดีอยู่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ น่าได้สลิกหมากรุกมาเพิ่มแล้วนะครับผม อันนี้นี่ก็คิดว่าถ้าสมมติเกิดว่าได้มาเยอะๆนี่จะทำแม็กนะครับ เพราะว่าเอากบ ไปยัดอย่างเดียวก็พอน่าจะรอดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ อ้าว แซลลี่ไม่ออกนะครับผม อีกแค่สองตัวเท่านั้น อีกแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผม ก็คือสุ่มได้สองครั้งนะครับ สิบเอ็ด ตัวสุ่มได้สองครั้งนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็มาชมกันยาวๆเลยนะครับผม อ่า ไม่ออกนะครับ ครั้งสุดท้ายจะยาวนิดนึงนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุ่มในครั้งที่สิบนะครับ นี่คือครั้งสุดท้ายแล้วครับผมของตั๋วนะ อ่าไม่ออกนะครับ ไม่ออกก็แค่ทำใจนะครับผม ถามว่าดีไหมความเร็วในการโจมตีดีอยู่นะครับ เปลี่ยนพื้นที่ เป็นการโจมตีในพื้นที่ แล้วก็มีชะงัก มีลบบัฟฝั่งศัตรู แต่ถามว่าดีไหม มันดีมากเลยนะครับผมสำหรับการชะงักตัวบินนะครับ แล้วก็ ยกเลิกทักษะอมตะ แล้วก็บัฟนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่หนามากๆนะครับ แต่สำหรับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็คือทำใจไว้นะครับ อย่างน้อยขอแค่มีรูบี้เอาไว้สุ่มตัวละครของเดือนหน้าบ้างก็ยังดีนะครับผม <coughs> เพราะตอนนี้ผมมีอยู่แค่หกร้อยนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่รู้เลยครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับว่า พี วี พี นะครับผม ยังอยู่อยู่แค่เพชรนะครับ ยังไม่สามารถที่จะไปถึงมาร์ทได้นะครับผม ขาดอีกสองร้อยแต้มนะครับ ก็ต้องชนะให้ได้ทั้งหมดห้าครั้งรวดเลยนะครับผม ซึ่งก็สิบตั๋วพอดีนะครับ อ่ะ ลืมดูนิดนึงครับผม มีโจมตี มีโดนโจมตีเข้ามานะครับ น่ะ สองรอบเลยครับผม ก็คือถ้าสมมุติเกิดว่าซื้อขนเพื่อเอาอยู่ถึงมาร์ทสามเนี่ยก็อาจจะรอดนะครับ แต่ว่าก็ต้องเดาอีกนะครับผมว่าจะรอดถึงเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าดวงผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะๆนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้ผมได้มากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมก็บ๊ายบายนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ